สำหรับใครนะคะที่อยากกระชับสัดส่วนทั่วร่างเนี่ยวันนี้ดาวมีท่าออกกำลังกายเน้นๆมาให้ค่ะซึ่งจะช่วยให้รูปร่างของคุณนะคะเพรียวกระชับทุกสัดส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นก้นต้นขาต้นแขนหน้าท้องนะคะและท่าที่ดาวมาฝากในวันนี้เนี่ยเป็นท่าที่ไม่ได้ยากมากนะคะสามารถยืนทำตามได้เลยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ใช้เวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะคะและพิเศษนะคะในคลิปนี้นอกจากที่ดาวจะมาแชร์ท่ากระชับทุกสัดส่วนแล้วเนี่ยดาวยังจะมาแชร์เทคนิคนะคะกระชับทุกสัดส่วนในช่วงที่เราไม่ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะแน่นอนนะคะเวลาที่เราออกกำลังกายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราก็จะออกอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก วันนะคะก็จะมีหนึ่งวันที่เราพักผ่อนค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าช่วงที่เราพักผ่อนเนี่ยร่างกายของเรานะคะกล้ามเนื้อจะมีการฟื้นฟูแล้วก็เราก็จะแข็งแรงแล้วก็ระบบเผาผลาญเราเนี่ยก็จะดีมากขึ้นแต่วันที่พักเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอยู่เฉยๆนะคะเราสามารถ speed ผลลัพธ์เพิ่มขึ้นมาด้วยเครื่องนวดกระชับสัดส่วนนั่นเองค่ะและตัวช่วยที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะเป็นเครื่องนวดจาก ishake ค่ะซึ่งเขาเนี่ยเป็นเครื่องสั่นสะเทือนกระชับสัดส่วนด้วยระบบไฟฟ้าค่ะนวดได้ทั้งใบหน้าข้อมือน่องต้นขาและหน้าท้องนะคะและถ้าวันไหนที่เราอยากกระชับสัดส่วนแต่ไม่อยากออกกำลังกายหนักๆเนี่ยก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้เลยค่ะและวิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะเพียงแค่วางส่วนที่เราต้องการออกกำลังกายเนี่ยลงบนเครื่องพร้อมเปิดใช้งานแค่นี้ก็สามารถกำจัดไขมันและกระชับสัดส่วนในเวลาเดียวกันได้เลยค่ะซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยโอเคค่ะเรามาเริ่มออกกำลังกายกันเลยนะคะท่าในวันนี้จะเป็นสามสิบวิต่อๆกันทุกท่านะคะเริ่มจากท่านี้เลยค่ะเราจะก้าวไปข้างๆนะคะพร้อมกับแตะเท้าของเราค่ะปึ๊บมือยกขึ้นนะคะปรบเข้าหากันท่านี้ดัดแปลงมาจากท่า jumping jack นะคะไม่ทำให้เข่าพังแน่นอนไม่ต้องกระโดดค่ะแต่เบิร์นได้เยอะเหมือนกันเกร็งหน้าท้องไว้นะคะเป็นห้านาทีที่คุ้มมากค่ะโอเคต่อไปนะคะเราจะสควอตลงนะคะแล้วก็บัตคิกต่อเนื่องเลยนะคะทุกท่าย่อลงเตะท่านี้ช่วยกระชับแทบจะทุกส่วนเลยนะคะหน้าท้องต้นขานะคะก้นดีมากค่ะสู้ๆโอเคต่อไปนะคะ squat side kick นะคะ side kick ลงต่อเตะขาเริ่มร้อนแล้ว สู้ ต่อไปนะคะ Arm Circle ค่ะ ค้างไว้นะคะ โอ้โห เมื่อยแขนมากเลย ฮึบฮึบฮึบหมุนหมุนหมุน หมุนมาข้างหน้าหมุนวงกลมเล็กๆ เสร็จตรงนี้อย่าเพิ่งเอาลงนะ กระชับต้นแขน เพราะว่า เราจะหมุนไปข้างหลังต่อ ห้ามเอาแขนลงโอเคหมุนไปด้านหลังค่ะ เยี่ยม ฮึบ เมื่อยต้นแขนมากค้างไว้นะคะ เพื่อต้นแขนที่สวย กระชับ เพรียว ค้างไว้ สุดยอดจริงๆ ห้ามเอาลงห้ามเอาลง โอเคโอ้โหเอาลงได้นะคะจากนั้นจะเป็นท่า back pull ค่ะ กระชับในส่วนของหลังนะคะ อย่าลืมบีบสะบักเข้าหากันด้วย กำหมัดแน่นๆนะคะเหมือนกับว่าเราจับดัมเบลสร้างแรงต้าน โอเคต่อไปนะคะ คล้ายกันแต่ว่าเป็น tricep kick ค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยกระชับแขนหลังของเรา วันนี้โอ้โหได้ทุกส่วนจริงๆนะคะ โอเค เสร็จกันไปแล้วค่ะ เก่งมากเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายของเราในวันนี้เป็น ห้า นาทีที่คุ้มค่ามากๆเลยเนาะก็นอกจากที่เราสามารถออกกำลังกายได้ในวันที่เราพักแล้วนะคะ เราสามารถกระชับทุกสัดส่วนให้เห็นผลลัพธ์เพิ่มขึ้นด้วยเครื่อง ishake ค่ะ และเครื่องของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้แบบง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถใช้ตอนที่เราพักผ่อน ตอนที่เราดูทีวีนะคะ หรือแม้กระทั่งตอนที่เรานอนหลับเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ได้อีกด้วยถือว่าเจ๋งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ไปทีละส่วนของร่างกายกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของต้นขาค่ะ วางตัวเครื่องเนี่ยลงบนขานะคะ ให้สัมผัสกับขาทั้งสองข้างค่ะ ส่วนเอวเนี่ยให้เราวางเครื่องพิงกับพนักเก้าอี้หรือโซฟานะคะ แล้วก็ให้เซ็นเซอร์เนี่ยรับสัญญาณอยู่ด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะ นั่งบนเก้าอี้ให้แป้นสัมผัสพื้นบริเวณเอวนะคะ ส่วนน่องเนี่ยทำได้สองแบบค่ะ ก็คือนั่งบนพื้นแล้วก็วางน่องบนแป้นโดยตรงนะคะ หรือนั่งบนเก้าอี้แล้ววางเท้าลงบนแป้นได้เลย ส่วนใบหน้านะคะ ให้เรางอแขนทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็วางศอกของเราบนแป้นนะคะ จากนั้นเอามือเนี่ยมาวางไว้ระหว่างใบหน้าของเราค่ะ ส่วนข้อมือเนี่ยให้เราใช้มือจับตรงด้ามจับนะคะ แล้วก็วางข้อมือบนแป้นได้เลย เห็นไหมคะว่าใช้งานได้สะดวกมากเลยค่ะ และขนาดเครื่องเนี่ยก็ไม่ใหญ่เกินไป นะคะ มีขนาดเล็กกระชับนะคะ แล้วก็จัดเก็บง่ายไม่เปลืองพื้นที่อีกด้วยค่ะ และเครื่องของเขาเนี่ยค่ะ ก็สามารถขจัดไขมันด้วยความถี่ในการสั่นสะเทือนถึง สี่ร้อยถึงแปดร้อย ครั้งต่อนาทีนะคะ ใช้ลดไขมันแล้วก็เนื้อส่วนเกินได้ในเวลาเดียวกันค่ะ ควบคุมได้ด้วยรีโมทคอนโทรลนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังเนี่ยสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่ามีผื่นแดงง่ายเนี่ยสามารถนำผ้ามาคลุมแป้นไว้ก่อนใช้งานได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ค่ะ ราคาพิเศษนะคะ ลดจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับรับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจรีบสั่งซื้อโปรโมชั่นก่อนหมดค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราต้องไปก่อนแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ